สวัสดีครับเพื่อนๆน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมและเช่นเคยครับ <coughs> ก็หายไปหลายวันพอสมควรนะครับก็ติดทั้งภารกิจเรื่องของ MotoGP ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารวมทั้ง F1 ด้วยนะครับแต่ผมก็จะมีเวลาในการเขียนโพสต์เขียนอะไรที่ค่อนข้างเยอะอยู่ในแต่ละวันนะครับติดตามผมได้ใน Facebook Fanpage นะครับ Biker Man คนรัก MotoGP นะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็ตามกันไปแล้วแต่เรื่องของคลิปเนี่ยยอมรับนะครับว่าก็หายกันไปนะครับเพราะว่านอกจากเรื่องของงานทำเพจทำช่องทำอะไรเนี่ยผมก็จะมีงานส่วนตัวหลายอย่างในแต่ละวันแล้วก็ดินฟ้าอากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยด้วยนะครับในตอนนี้มันเลยทำให้เวลามันก็บีบไปนะครับแต่โอเคนะครับกลับมาแล้วนะครับกลับมาเจอกับทุกคนไม่มีการคุยกันหลังแข่งหลังเกมกันนะแต่ทุกคนครับเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นดราม่าของ McLaren กับทาง Red Bull นะครับ Max Verstappen ปะทะกับ Lando Noris เนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนนะครับในต่างประเทศสื่อเล็กสื่อใหญ่ต่างๆสื่อน้อยทั้งหลายเนี่ยนะครับเล่นข่าวกันจนแบบแทบจะทุกนาทีทุกชั่วโมงจริงๆฮะบางทีไม่ถึงดีละ อ่าเดี๋ยวก็มีกูรูคนนั้นแทงเรื่องตรงนี้มาอ่าแม็กซ์ว่าแบบนี้ อันนะครับอ่าสักพักหนึ่งกูรูท่านนี้วิเคราะห์แรนโดแบบนี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นไปในยังไงกันบ้าง มันก็จะวนเวียนอยู่ในแบบนี้นะครับพวกเราเองก็เฝ้าติดตามนะฮะว่าพวกเขาทั้งสองคนแน่นอนนะครับว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยทุกคนทราบดีใช่ไหมว่าความสัมพันธ์นะครับของทางแรนโดกับทางแม็กซ์เนี่ยเขาถือว่าโอ้นะเป็นเป็นเพื่อนเพื่อน love กันเลยล่ะ นะครับนั่นก็คือมันเป็นภาพที่พวกเราเนี่ยมองกันเข้าไปแต่พอมีเหตุการณ์ในแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างก็น่าสนใจนะครับทุกคนแต่นะครับเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะวันนี้ ทุกคนนะครับสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขันนะฮะกลับมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆแคปหน้าจอกันเอาไว้นะซิลเวอร์สโตนที่อังกฤษครับก็ถือว่าเป็น home race ของหลายค่ายหลายทีมนะครับนักแข่งหลายคนกันด้วยเนี่ยนะครับรวมทั้ง Lando Noris นะครับผู้ซึ่ง ถูก แสงถูกสื่อถูกสื่อนี่จับจ้องเหลือเกินในช่วงนี้นะครับด้วยนะครับรวมทั้งน้องเล็กนะครับอเล็กซานเดอร์อัลบอนนะฮะก็ถือว่าจะบอกว่าเป็น home race ไกลๆของเจ้าตัวก็ว่าได้เหมือนกันนะครับรวมทั้งวิลเลียมส์ก็จะมีการเตรียมนะฮะรถสีพิเศษนะครับออกมา ซึ่งเห็นบอกว่าจะมีการใส่ชื่อของพนักงานกันไปทั้งหมดโอ้โหมันไม่ใช่น้อยนะทุกคน <laughs> จะไปใส่ที่จุดไหนยังไงผมยังไม่รู้นะครับแต่แว่วๆมาเห็นมาประมาณนั้นนะครับแต่ก็มีสีออกมาให้ได้ยนโฉมกันแล้วนะครับในฐานะของ home race ของทางวิลเลียมส์เขานะครับในสุดสัปดาห์นี้ที่ซิลเวอร์สโตนนะสนามเจ้าถิ่นทั้งทีก็ทุกๆปีนะครับแต่ละทีมแต่ละค่ายก็จะทีมไหนที่เป็น home race เนี่ยก็จะจัดหนักจัดเต็มเอาใจแฟนๆนะครับที่จะเข้าไปชมตรงนั้นกันอยู่แล้ว มันตรงกับ MotoGP เสียด้วยสิฮะทุกคนโอ้โหนะ <laughs> สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังดีนะครับที่สามารถแบ่งจอกันได้เพราะเวลามันก็ไม่ได้ว่าใกล้เคียงกันแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่นะครับก็คือดูสองล้อเสร็จปุ๊บดูสี่ล้อต่อได้นะครับแต่ในสุดสัปดาห์นี้ก็อาเดี๋ยวก็ขึ้นเวลาให้ไปเปรียบเทียบกันดูเนาะ อันนี้ครับเราเราตามต่อในเรื่องของทาง Lando Noris นะครับเพื่อนๆก็คงอยากจะทราบนะครับว่าผมมองยังไงตามจริงผมก็ได้แสดงความคิดเห็นไปใน Facebook Fanpage ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะฮะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเห็นคล้อยตามกันบางคนก็อาจจะเฮ้ยใช่เหรออาจจะต่อต้านไม่ว่ากันนะครับเราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วย กันแบบว่าไปในทางเดียวกันในทุกเรื่องแต่สำหรับผมชัดเจนนะครับผมก็ค่อนข้างเห็นใจ Lando Noris มากกว่านะ ทำไมผมถึงคิดแบบนั้นนะฮะ คิดแบบนี้ครับ <coughs> ก็คือจังหวะเนี่ย มันควรที่จะแบบว่าในในในสายตาที่ผมมองเข้าไปเนี่ยคนที่จะทำให้ไม่เกิดเหตุได้เนี่ย ผมว่าแม็กซ์น่าน่าน่าจะเป็นคนหยุดได้นะครับ ตรงนั้นนะ น่าจะเป็นคนที่ควบคุมได้นะครับ แต่ โอเคเราเข้าใจในมุมที่ เฮ้ยทำไม จะปล่อยให้แซงขึ้นไปเหรอนะครับ ในเมื่อผมป้องกันได้ ผมก็ป้องกันรักษาตำแหน่งของผมสิ อาจจะว่ามุมนี้ก็ได้แฟนๆของแม็กซ์นะครับอาจจะคิดเป็นมุมนี้ แต่ผมคิดว่านะครับแม็กซ์เขาสามารถที่จะยับยั้งในเรื่องของตรงนี้ได้อยู่ ก็ตามกฎตามอะไรที่สจวตเขาตัดสินนั่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เวลาเนิ่นนานอะไรมากมายนักนะครับในการตัดสิน แต่แน่นอนนะครับว่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยหนักไปหรือเปล่า ในขณะที่บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยมันเบาไป มันไม่กล้าลงโทษเลยนะฮะเห็นว่าอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับก็คือเราอิงเราไม่ต้องไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะหรอกครับ คือมันมันผิดโดยจริง ๆ แล้วล่ะ แต่สิ่งที่อยากจะทราบอยากจะรู้ อยากจะตามต่อจริงๆ ก็คือความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่มันจะเป็นไปในยังไง ผมมองว่าแบบนี้นะครับ ผมมองว่าแรนโดเขาโอเคนะครับ เรื่องของมิตรภาพเนี่ยเขายังมีให้กับแม็กซ์นะครับอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามันจะแปลเปลี่ยนไปในแบบไหน มันจะมีสิ่งหนึ่งฮะที่ผมเองเฝ้ารอ ก็แน่ใจว่าเพื่อนๆน่าจะเฝ้ารออยู่ก็คือท่าทีนะครับของแม็กซ์ว่า โอเคเขาก็แสดงสปิริตว่า เหตุการณ์คราวนี้เนี่ย เขาจะทำให้มัน soft ลงได้ไหมด้วยนะครับ มุมมองความคิดตรรกะ mindset ว่า ตามจริงแล้วมันก็เป็นความผิดของเขาอยู่นะ จะไปบอกว่า แรนโดร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ไม่เกี่ยวกับผมเลยอย่างเงี้ยถ้าถ้าเขาถ้าเข้ามามาในแข็งกร้าวส่วนมากมันจะมาในแข็งกร้าวแบบนี้ไง มันมันก็เลยทำให้ คนมองเข้าไปเอ๊ะอะไรวะมันมันมีความคลางแคลงใจอ่ะ จากคนที่มองเขาในอดีตที่ผ่านมาเนิ่นนาน ซึ่งผมจะไม่ได้กล่าวเยอะนั่นก็คือเป็นเป็นอดีตไปแล้วเราเข้าใจได้ว่า โอเคละนะครับ อาจจะอายุน้อยอาจจะอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ในคราวนี้มันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับ เราก็อยากจะเห็นผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ที่คว้าชัยชนะมาอย่างมากมายก่ายกองเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาชนะใจตัวเองที่ทุกคนแหละนะครับ เราเราไม่ได้โลกสวยครับ มันมีความรู้สึกมันมีอารมณ์ในแบบนั้นอยู่แล้วว่าเฮ้ยนะครับจะปล่อยให้เขาแซงไปดื้อๆเหรอ อันนี้ก็คือมันเป็นอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ที่อยากจะรักษาอยากจะป้องกันผลประโยชน์ของตัวเอง แต่กับการที่จะพูดอะไรออกไปเนี่ย ใจเรามันบางทีมันไม่ได้รู้สึกงั้นแต่เราต้องข่มเราต้องเอาชนะมันว่า โอเคละนะครับ นี่ก็คือ เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งก็คือเป็นความผิดของผมด้วยนะ ที่ผมไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้อะไรอย่างต่าง ๆ อย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจไม่ได้อะไร ไม่ต้องไปพูดแบบว่าจะโอจะจ๋าจะขอโทษจะอะไรขนาดนั้นไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่แสดงให้นอริสเห็นว่านะครับเขาเองเนี่ยนะฮะก็ ไม่อยากให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นนะนะครับเขาเองก็มีส่วนในตรงนั้น นั่นก็คือเป็นเป็นเป็นสิ่งที่แรนโดเขาเขาเฝ้ารออยู่ แต่ถ้านะครับ Max เขาสื่อสารออกมาว่าเอ้ยไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยเขานู่นนะฮะที่จะแบบว่ามาทำเรื่องเนี่ย จะเกิดไม่เกิดมันอยู่ที่เขาถ้าถ้ามาแบบนี้เนี่ย Lando บอกว่า เขาก็คงจะแบบว่าเรียกว่าเสียนะครับ เขาเรียกว่าศรัทธาที่มีนะครับในการให้การเคารพกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันเนี่ยไป แต่ไม่รู้ว่าจะเสียไปกี่เปอร์เซ็นต์กี่มากน้อย มันมันเป็นประมาณนี้ ผมคิดนะครับว่าส่วนหนึ่งหลายๆคนก็คงอยากจะเห็นนะครับในตรงนี้แม้กระทั่งแฟนๆของเวอร์สตัปเปนบางคนนะครับ ก็อยากจะเห็นว่าท่าทีที่มัน soft คือถ้าเอ่ยมาสั้นๆไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องพิธีรีตองมากมายหรอกมันจะทำให้บรรยากาศมันมันดูดีขึ้นมากเลยนะครับ แล้วคนที่มอง Max เนี่ยนะฮะคือมองไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็มีเยอะเหมือนกันนะที่พร้อมจะ พอพลาดอะไรมาเนี่ย ก็พร้อมที่จะกระทืบซ้ำเลยไม่ได้อะไรเนี่ยนี่นะครับก็จะมีแฟนๆกลุ่มนี้ก็จะเฝ้ารออยู่แต่นะครับถ้าเกิดว่า Max แสดงอะไรที่ผม พยายามอธิบายมาเนี่ยนะฮะ ก็พยายามอธิบายให้มันกลางที่ให้มัน soft ที่สุดแต่ผมเข้าใจนะว่าก็คงจะมีทั้งคนที่เห็นด้วยกับผมและก็ไม่เห็นด้วยไม่ว่ากันนะ ถ้าเกิดมันมีในตรงนี้ออกมามันจะทำให้เป็นภาพที่สวยงามมากแล้ว Max ก็จะสง่างามด้วยครับ แต่ถ้าเขายังคงดึงดังอย่าบอกเอ้ยไม่ไม่ไม่นะฮะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆคือถ้าเขายังคงแข็งกร้าวนะฮะไม่ไม่ soft เนี่ย มันมันมันจะไม่ไม่ได้ว่าเป็นผลดีอะไรกับเขา นะครับอยากเห็นในตรงนั้น บทลงโทษอะไรก็รับมาแล้วนะครับสิ่งต่างๆทุกคนก็ได้เห็นมาแล้วใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่อะไรหรอกผมอยากเห็นทั้งคู่เนี่ยเขาสนิทกันนะครับเขาเป็นไปในแบบนี้เราเห็นภาพตั้งแต่เขาเป็นเด็กตัวกระเปียกเนี่ยนะครับเขาแข่งขันก็ต่อสู้กันมาแล้วก็ เอ่อมันก็มีเหตุมีอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยอยู่แล้วล่ะใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าในคราวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นใหญ่สุดมันเป็นความสำคัญมากๆนะครับมันอาจจะเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาไม่ได้เนี่ย ดังนั้นมันก็ไม่อยากให้มันบานปลายถ้าเลือกได้ผมผมอยากให้เป็นแบบนี้ครับผมไม่อยากให้แบบว่าเอาเลยนอริสเอาเลยอย่าไปยอมมันคือคือผมผมไม่สนับสนุนความคิดอย่างนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใครปะทะกับใครยังไงก็แล้วแต่ขอให้มันมีทางออกที่ดีเถอะ นั่นก็คือสิ่งสิ่งที่เฝ้ารอสิ่งที่อยากเห็นกันนะครับเอาเป็นว่าผมก็เห็นใจนอริสมากกว่านะฮะแล้วผมก็เข้าใจว่าเวอร์สตัปเปนน่าจะโดนถ้าเอาเรื่องคนที่โดนด่ามากสุดคงเป็น Max อยู่แล้วคนที่โดนเห็นใจมากสุดคงเป็น Lando นะครับผมสรุปมาประมาณนี้นะฮะตามจริงมันก็ไม่ได้มีแค่คู่นี้คู่เดียวหรอกที่ปะทะกันนะฮะก็เป็นระเบิดเวลาอาจจะเรียกก็เป็นภูเขาไฟระเบิดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าปะทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งของอัลพีนนะฮะผู้ที่ไม่ได้ไปต่อแล้วเอสตบันโอคองนะครับปะทะกับเพื่อนร่วมทีมอีกแล้วล่ะ คราวนี้ก็คือในตอนปะทะกันอยู่ที่โมนาโกอันนั้นก็ยังคงไม่ได้แยกทางกันนะครับอาจจะเป็นอีกบริบทหนึ่งใช่ไหมล่ะแต่คราวนี้แยกทางกันแล้วโอคองเองก็ยังไม่ได้เก้าอี้ที่ยืนยันนะฮะ แต่กลายเป็นว่ามันก็ทำให้เกมมัน อาจจะดูเดือดนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าโอ้ยแบเบอร์อีกแล้วล่ะแม็กซ์คงจะทิ้งนอริส McLaren ก็เบ้กันเองคงจะไม่ไหวคงจะไม่อะไรยังไงกันไหมเราเราก็มองอะไรไปแบบนั้นนะครับนอริสจะขึ้นมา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 ทันไหมเราเราคิดไปแบบนั้นไงแต่นะครับมันก็จะมีมุมมองของอัลพีนนะครับสองหนุ่มจากอัลพีนเนี่ยเขา อาจจะเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะเล่นจิตวิทยาใส่กันอ่านะครับเขาคงไม่ได้แซวกันหรอกผมว่าเออแต่บางคนอาจจะเข้าใจว่าจะเล่นมุกว่าแซวกันแต่ส่วนตัวผมคิดว่าโอเคมันก็จะมีอะไรที่แอบจิกแอบกัดกันอยู่เออใช่ไหมฮะสุดท้ายเขาก็มาไฟกันเองนะฮะเขาก็มาไฟกันเองในประมาณ ครึ่งทางตีไว้ประมาณรอบที่สามสิบสี่ สามสิบห้าราวๆนั้นนะครับก็มันเหมือนประมาณว่าพอแซงเฟอร์นันโดอลอนโซไปแล้วเนี่ยทั้งสองคนใช่ไหมฮะอลอนโซเองก็ ก็คงจะเห็นเหตุการณ์ทุกสิ่งอย่างเพราะว่าอยู่อยู่ข้างหลังในในระยะที่ไม่ได้ห่างนักเนี่ยใช่ไหม เขาก็จะมีการ ส่งสัญญาณกันไปมาในวิทยุทุกคนก็ยังทราบใช่ไหมครับว่าเขาพูดอะไรกันบ้างเนี่ยอลอนโซเองก็คงจะเฮ้ยนะครับไอ้ สองหนุ่มนี่มันทำอะไรวะก็มี สไตล์แกแหละนะครับมีปั่นมีอะไรมาออกมานะฮะคือพยายามจะบอกว่าแกสลี่ก็เหมือนคิดว่าตัวเองน่าจะเร็วกว่าไงก็จะต้องเข้าไปนะครับอยากจะขึ้นไป คือมองว่าโอคอนน่าจะแบบว่ามีพื้นที่ให้ให้บ้างหรือเปล่าแต่โอคอนไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ โอคอนก็คงจะมองว่าเฮ้ยนะครับจะขึ้นมาได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเงี้ยก็แบบว่าเอ่อป้องกันเต็มที่ไม่รู้ว่าใช้คำว่าป้องกันได้ไหมก็คือดันแกสลี่ออกไปละ นะฮะ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับคนที่มีคะแนนคือแกสลี่นะ แกสลี่มามามาคันที่สิบนะครับได้เป็นหนึ่งแต้มในขณะที่โอคอนมาคันที่สิบสองคือมันเป็นในจังหวะที่ผมผมผมคิดว่าอัลพีนกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นครับตอนนี้ กำลังเหมือนเหมือนจะตั้งลำได้ได้หน่อยหนึ่งแล้วจากที่ ผ่านมานะครับ เจ็ดแปด สนามก่อนหน้านั้นไปเนี่ยแทบจะแบบว่าไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะครับเฮ้ยทำไมมันดิ่ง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 เปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยน organize เปลี่ยนผู้บริหารเปลี่ยนอะไรก็แล้วเนี่ยก็ทำไมวะเนี่ยใช่ปะแต่พอ นะครับเนี่ยช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับสองสามสนามชัดเจนนะว่าเก็บแต้มกันได้คู่อย่างเงี้ยหรือว่าสนามนี้ก็มีแต้ม เลยทำให้แบบว่าโอเคนะครับจากที่จะลุ้น ตอนแรกกะว่าคงจะแบบว่าจะหนีบ๊วยขนาดนั้นเลยนะคราวนี้ไม่หนีบ๊วยแล้วนะฮะอาจจะมีโอกาสได้ ไปทวงคืนในส่วนของทีม อาร์ บี ของยูกิซูดะของทางของทางแดเนียลริกหรือเปล่าก็มีมีความเป็นไปได้นะฮะคือมันกำลังอยู่ในช่วงการทำงานขาขาขึ้นแต่มันจะมีปัญหาในแบบนี้ดิฮะ อ่าต่างคนก็ต่างต่างวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะโอคอนก็อาจจะพูดเยอะไปหน่อยแกลลี่ก็บอกว่าเนี่ยนะครับไอ้หมอนี่มันมันมันพูดเยอะเกินไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับมันก็มี กันระดับหนึ่งอ่ะ คือถ้าใครที่รู้จักสองคนนี้เนี่ยจะจะทราบนะครับว่าสมัยก่อนเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันคือเขาเป็นฝรั่งเศสเหมือนกันไงแล้วก็แข่งรถค้ารถอะไรต่างๆมาก็มีประเด็นมีอะไร ในตอนที่มีข่าวว่าเขาจะย้ายมาอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยผมยอมรับว่าผมก็ ก็แอบแอบงงเหมือนกันนะครับว่าใช่ข่าวลือข่าวปล่อยแบบตลกตลกหรือเปล่าหมายถึงว่าตอนที่มีข่าวลือแรกๆอ่ะ แต่พอเป็นจริงก็เออนะครับ Amazing แหละทั้งคู่ก็ออกมาแสดงสปิริตไงว่าโอเคความบาดหมางในอดีตนะครับจะทิ้งกันไปตรงนั้นก็คือจะใช้ความเป็นมืออาชีพในการทำงานกันซึ่งนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรจนการแข่งขันที่โมนาโกเนี่ยเราได้เห็นใช่ไหมฮะว่า อืมมันก็ ทำให้คิดถึงภาพเก่าๆเรื่องราวเก่าๆขึ้นมา แล้วมันไปมีผลในเรื่องของเก้าอี้ของทางเอสเตบันโอคองด้วยนะครับอาจจะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่มีแน่ๆแหละครับในส่วนของการตัดสินใจเรื่องของสัญญานะครับกับเหตุการณ์คราวนั้นแล้วก็มาในคราวนี้นะครับอ่านะฮะผ่านไป เรียกว่าจากปะทะรอบแรกเนี่ยนะครับ สี่ห้า สนามมาแล้วก็มาเจอกันที่ล่าสุดเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เป็นไงล่ะที่ Red Bull Ring ที่ออสเตรียเนี่ยนะฮะ ตอนนี้แต่ก็คือเอสเตบันก็คงคงมองว่าไหนๆผมก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วผมก็อยากทำผลงานให้ดีที่สุดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง ในขณะที่แกสลี่เองก็มองว่าศักยภาพเขาน่าจะมีมากกว่าเขาน่าจะปล่อยเขาขึ้นขึ้นไปเพื่อที่จะลุ้นให้มันยังไม่ดีกว่าเหรอนะครับเราเราเราดูจากสิ่งที่เขาสื่อสารกับทีมกับอะไรมาเนี่ยเหมือนก็จะมีความมั่นใจในตรงนั้นดังนั้นนะครับสิ่งนี้มันมันจะไป มันจะไปมีผลนะครับทำให้ เรียกว่ามีอุปสรรครถมันกำลังขาขึ้นแต่นักแข่งจะตีกันอยู่แล้วเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคจะเป็นตัวฉุดตัวดึงตัวรั้งความสำเร็จของทีมหรือเปล่า อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะฮะทุกคน ประเด็นต่อมาพูดถึงเรื่องของ Mercedes ครับอันนี้ก็อีกเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่อยู่ในช่วงขาขึ้น ขาขึ้นก็คือจอร์จ รัสเซลนะครับชนะนะครับฉลองความสำเร็จให้กับจอร์จด้วยนะครับน่าจะพูดตั้งแต่ต้นคลิปลืม <laughs> ก็จอร์จอาจจะโอเคนะครับเราเข้าใจว่าเป็นชัยชนะที่ถวายพานมาแบบส้มหล่นก็จริงแต่ก็ต้องชื่นชมในความแข็งแกร่งของเขาที่ต่อสู้บนโพเดียมมาชักจะบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแล้วนะครับในช่วงหลังๆมาเนี่ยแล้วเฝ้ารอโอกาสซึ่งในเมื่อสองคันนะครับเขาปะทะกันนะครับเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาคนที่แข็งแกร่งที่เฝ้ารออยู่ไม่ไกล ไกลไหมเออนะก็ไกลระดับหนึ่งละ <laughs> ก็ได้นะครับความสำเร็จนั้นไปก็เลยกลายเป็นว่าร่วมๆสองปีนะครับที่ Mercedes เฝ้ารอที่จอร์จ รัสเซลเฝ้ารอตรงนี้กันมาใช่ไหมล่ะฮะ แล้วก็ท่านเซอร์นะครับแม้ว่าจะไม่แข็งแกร่งพอถึงขั้นลุ้นโพเดียมเนี่ยแต่มันก็มีเหตุอธิบายได้นะฮะทางทีมก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นเพราะว่า มีการปะทะกันนะครับมีเรื่องของสู้กันนะครับ battle กันกับคาร์ลอสไซน์นะครับเลยต้องเรียกว่าคืนอันดับคืนตำแหน่งในในช่วงแรกๆเนี่ยจะมีเหตุชุลมุนวุ่นวายกันอยู่แต่โดยรวมก็คือ ดีนะฮะก็คือมาในทิศทางที่ถูกต้องกับการอัปเกรดเนี่ยคือตอนนี้ Mercedes นะครับจะต้องดิ้นรนหนีจากการเป็นทีมอันดับที่สี่ให้ได้ นะฮะซึ่งในตอนนี้ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่า ก็เริ่มขยับมาในทิศทางบวกนั่นแหละเอาง่ายๆนะแม้แม้ว่าจะยังไม่ได้มีโอกาสได้ลุ้นในอันดับที่หนึ่งนะฮะหรือแม้กระทั่งสองเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ขึ้นนำมาบ้างนะครับแต่ศักยภาพโดยรวมยังไปไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยแต่จอร์จก็บอกนะฮะว่าเนี่ยเห็นไหมเราต่อสู้เพื่อโพเดียมเนี่ยมาตลอดทุกๆสัปดาห์เลยนะ จากนั้นก็จะอยากจะรักษาโมเมนตัมตรงนี้นะครับก็อันดับสามไว้ให้เหนียว ท่านเซอร์นะครับลุยส์แฮมิลตันนะครับก็บอกว่าในซิลเวอร์สโตน home race ของพวกเขาก็เป็นสนามที่คิดว่าน่าจะเข้าทางนะครับ ดับเบิลยู สิบห้า ของของพวกเขาด้วย ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าทีมก็มั่นใจในแบบนี้นะครับนักแข่งก็มั่นใจในแบบนี้เนี่ย ถ้านะครับ step มันเป็นไปในแบบนี้ต่อไป นั่นหมายความว่า Mercedes ก็อาจจะมีโอกาสนะครับได้ขึ้นไปทวงเอา ทีมอันดับที่สองเนี่ยมาได้ ตอนนี้แม็กเฟอร์รารี่นะครับก็อยู่ในในช่วงของการ เพลี่ยงพล้ำ McLaren ก็ถึงแม้จะเพลี่ยงพล้ำจากนอริสนะครับก็คือไม่มีแต้มมาแต่อย่าลืมนะครับว่าออสการ์พิอาสตรีก็จบโพเดียมอันดับที่สองนะฮะดังนั้น McLaren ก็ถือว่ากับ Red Bull เนี่ย ยังคงเป็นเป็นทีมที่แข็งแกร่งสำหรับ Mercedes ก็คือยังยังไม่ใช่เวลานี้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือเป้าหมายของ Mercedes ก็คือ Ferrari ครับซึ่ง Ferrari เนี่ยนะฮะก็ กำลังอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าเพลี่ยงพล้ำชาร์ลแคร์ทุกคนได้เห็นใช่ไหมฮะ อ่าก็เข้า pit เป็นว่าเล่นนะครับนึกว่าอ่าเข้าเที่ยวไปเที่ยวมาเหมือนเข้าห้องน้ำเลย <laughs> แล้วก็ออกมาก็ตามตามสภาพที่เห็นนะครับคือใช้คำว่าเพลี่ยงพล้ำได้แต่นะครับไม่แน่ใจว่า Ferrari เขาเตรียมการอัปเกรดครั้งใหญ่ไว้ที่ ซิลเวอร์สโตนในสุดสัปดาห์นี้หรือเปล่า นะดังนั้นนะครับ Mercedes จะต้องเอาโมเมนตัมตรงนี้นะรักษาระดับไว้ให้มันสม่ำเสมอเข้าไว้ เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกไปนะครับว่าต้องหนี Ferrari ให้ได้ก่อนจอร์จ รัสเซลก็บอกว่าตอนนี้เราเนี่ยชัดเจนว่าเราทำอัปเกรดแล้วเรามีประสิทธิภาพดีกว่า Ferrari ดีกว่าแอสตันมาตินอย่างชัดเจนเลยอ่าถูกต้องครับตรงนี้ แต่นะครับอย่างที่บอกไปว่า Ferrari เขาเขาจะอัพอะไรมามันมันจะได้ผลไหม Mercedes จะต้องอยู่ในตรงนี้ต่อไปนะครับก็คือมันจะต้องต่อสู้เพื่อโพเดียมให้ได้ทุกสุดสัปดาห์นี่น่าจะเป็นเป้าหมายนะครับที่ที่ควรจะให้มันเป็นไปอ่านะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันกับผมใหม่นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเพิ่มมาเติมสิ่งที่ผมอาจจะเล่าขาดไปหรือว่าประเด็นอื่นที่ผมไม่ได้เล่านะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับฝากไปติดตามผมใน Facebook Fanpage ด้วยนะครับก็จะมีโพสต์มีอะไรสลับตั้งสองล้อสี่ล้อกันตลอดนะครับใช้ชื่อชื่อเพจว่า Biker Man คนรัก Moto จี พี นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกออเดอร์สินค้าที่สั่งซื้อเข้ามานะครับใครที่อยากจะมีส่วนในการสนับสนุนผมนะครับนี่คือหนึ่งช่องทางที่ทำได้สินค้าที่ผมเป็นนายหน้าขายใน Shopee ใน Lazada ตามจริงเน้น Shopee นะครับก็ตัวไหนที่เพื่อนๆใช้อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอะไรต่างๆมีหมดเลยนะครับเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับผมจะโพสต์ไว้ในใต้ชื่อคลิปนี้และก็ในคอมเมนต์ที่ผมโพสต์ปักหมุดเอาไว้นะครับก็จะมี สี่ห้า รายการในแต่ละคลิปแต่ละวันเพื่อนๆสามารถจิ้มเข้าไปเลือกดูกันได้วันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกับผมใหม่ในพรุ่งนี้สวัสดีครับ